สวัสดีครับ วันนี้จะ จะรดน้ำต้นไม้แล้วนะครับ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือสายยางนะครับ ก็ จะรดไป ถ่ายไป นี่ก็เป็นต้นมะนาวนะครับ เวลามีลูกก็จะมี จะให้เห็นหลายลูกอยู่ แต่ตอนนี้เหลืออยู่สองลูกนะครับ เป็นหน้าแล้งแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ครับ ใส่แต่ปุ๋ยคอกนะครับ มาด้านนี้ก็เป็นต้นมะม่วงนะครับ มีลูกอยู่ ติดลูก แค่นี้นะครับ เท่าที่เห็น สองสามลูก มีมดด้วยครับ มีมดด้วย โอ้ย นอกนั้นก็ จะมีกอตะไคร้นะครับ ดินไม่ดีนะครับ ตอนนี้ ดินที่นำมาถมนี่จะเป็นดินที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่เป็นฝั่งตะวันตกบ้านนะครับ ตะไคร้ก็มีสี่ห้ากอนะครับ ตรงนี้ก็รดน้ำ ประทังไว้ รอฝนตกครับ น้ำก็ไหลไม่แรงเท่าไหร่ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็รดน้ำนะครับ ภาพที่ออกมาจะไม่สัมพันธ์กันนะครับ <laughs> ดูตลกตลกไปนะครับ แล้วอีกกอ นี้นะครับ ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแถวนี้ ดินที่นำมาถมก็จะ ดินมานำมาจากที่อื่นนะครับ ซื้อดินมา ตอนนี้ก็เป็นต้น ทับทิมนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้าน เวลามี กลับจากงานศพก็จะได้เด็ดยอดนะครับ พรมน้ำ ล้างหน้า เรากลับมาจากงานศพนะครับกลับมาจากงานศพก็จะแก้เคล็ดด้วย ใบทับทิมนี้นะครับ ส่วนต้นรักนะครับ ไม่ได้ปลูกครับเกิดเองไม่ต้องรดน้ำไม่ตายนะครับ มีดอกเยอะซะด้วย ตอนนี้ก็จะลดต้นน้ำไอ้รดไม้ไอ้รดน้ำต้นไม้นะครับ ข้างบ้านนะครับ รดน้ำต้นไม้ข้างบ้าน ตรงนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ จะมีหลายหลายต้นอยู่แต่มุมกล้องอาจจะแคบไปหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ จะเอาน้ำใส่ไว้นะครับ ใส่ไว้ ให้นกมากินนะครับ ตอนนี้ ก็มีนกแมลงมากินมีเห็นผึ้งมานะครับสองสามตัว ก็มากินครับก็ สงสารสัตว์นะครับไม่อยากจะให้สัตว์ไปหากินไกลนะครับก็เลย เอาน้ำใส่ไว้ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่ากล้องส่องเห็นหรือเปล่านะครับ ด้านทิศตะวันออกของบ้านนี่ก็ จะประกอบไปด้วย ต้นนี้นะครับสองต้น เป็นต้น มะตูมมะตูมแขกหรือว่ามะตูมซาอุนะครับเรียกได้หลายอย่างนะครับ เอาไว้กินแก้มกับลาบนะครับแล้วก็ ข้างหลังนู้นก็จะเป็น ต้นขนุนนะครับ มีต้นแค แล้วก็ต้นติ้วนะครับ หลายต้นอยู่ ตอนนี้กำลัง ผลิดอกผลิใบนะครับ เราก็จะเก็บ ไปมากินได้มาแกงได้นะครับ ภาคอีสานก็จะเอามาแกงใส่กับ พวก หน่อไม้บางทีก็แกงใส่กับ เห็ดนะครับ หรือมาแก้มกับลาบก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็รดน้ำประทังมัน ไว้นะครับ ปกติหน้าฝนไม่ต้องรดนะครับ หน้านี้เป็นหน้าแล้งต้องรดไว้หน่อยรด ยืดชีวิตมันหน่อยนะครับ ก็ ปลูกไว้แล้วก็ไม่อยากให้มันตายนะครับ สงสารมัน โอเคนะครับ